ปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้าโอ้โหหมดคนละ
โอ้โห ไหนบอก
น้ำมันตอนเต็มเลยเนี่ย
เออ
แม่เขาไม่น่า
โอ้โห
ป้าลงหน่อยค่ะ
แม่ค้าตัวน้อย น่ารักจังเลยลูกจ๋า
จ้า
บอกมาช่วยหนูซื้อหน่อยแล้ว
หนูซื้อหน่อยแล้วเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวกลับก่อนนะคะ น้องข้าวหอมบอกเดี๋ยวกลับก่อนนะคะ
ป้าถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะ
ปลาร้าปลาส้มค่ะ
นี่ไง ถ่ายไลฟ์สดแล้วแบบคนเต็มเลย
คนนี้ก็ถ่าย คนนี้ก็ถ่าย
ดูแต่เป็นคนสนใจกันเต็มเลย
ปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า
เดี๋ยว
อร่อยเลยนะคะ
เดี๋ยวน้องข้าวหอมนี่ได้ดังแน่เลยเนี่ยทำไงเนี่ย ถ้าดังเนี่ย ลืมป้าไหมเนี่ย
เอาป้าซื้อเป็นไฟแล้วไม่ซื้อปลาหนูเลยเหรอ
ซื้อแล้วไง จำไม่ได้เหรอ
ปลาร้าปลาส้มจ้า
แม่ค้าตัวจริง เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว พูดยังไม่หยุดเลยอ่ะ
ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ปลาจ้าปลาสดๆใหม่ๆเลยจ้า ซื้อหน่อยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
เออหมดแล้วหมดเลยนะ เออ
ถ้าไม่รีบมาซื้อเดี๋ยวจะกลับก่อนนะคะ
<laughs>
มาเก็บแก้วเหรอคะ
ถ้าไม่ ใช่ ถ้าไม่รีบมาซื้อกลับก่อนนะคะ
ห้ามเก็บกระติกนี้นะ ทำไมอะคะ เพราะว่าเป็นกระติกหนูค่ะ
เออ ไม่ตกลูกลมแรงเฉยๆ
ได้ค่ะ
ไม่ตกเบสไม่ตก ขายอยู่บ้านนาเจ๊ฝน
ปลาร้าปลาส้มจ้า
พอดีมันมืดตึ๊บมาเลยอ่ะ
ข้าว
จะต้องมีคนแวะมา